คุณป้าแก่ขึ้นรถเมล์ ตัวจริงจิตเดิมแท้สำแดงกาย ถาม อ่านบทความนี้แล้วรู้สึกจุกตรงกลางหน้าอกค่ะ หรือว่ากินข้าวอิ่มกันนะ ตอบ จุกแบบ ตื้นตันจักระ4 5 ปิติสุขหรือจุกเพราะท้องอืดอาหารไม่ย่อยกันล่ะ จิตแวบแรกคือตัวจริงจิตเดิมแท้ ฉันนั่งรถเมล์คุณป้าแก่ขึ้นรถมา ฉันจะลุกขึ้นแบบ ไม่ผ่านสมองความคิด จิตสองคือสมองอัตตาตัวปลอม จอมรักตัวเอง ก็จะเข้ามาแทรกทันที โอ๊ย เธอดูซิ ฉันยังไม่แก่ แข้งขายังแข็งแรงอยู่เลย เธอนั่งต่อเหอะ เดี๋ยวก็มีคนอื่นลุกให้นั่งเองนั่นล่ะ เข้าใจการทำงาน ตัวจริงตัวปลอม ละยังเอ่ย ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ